ทุกคน อะไรก็ไม่รู้ทุกคน ทุกคนคือแบบว่าเดินมา
祝福母亲节快乐！
哇，谢谢啊，母亲节快乐！
啊，
母亲节快乐，谢谢谢谢
母亲节เราได้อ่ะเดี๋ยวทางนี้ทางนี้
谢谢
อะไรค่ะ
谢谢啊，母亲节快乐 วันแม่นะคะทุกคน
母亲节คืออะไรนะคะ
วันแม
เออสุ่ขสันต์วันแม
อ่าสุขสันต์วันแม่ อ่ ยู่ดีๆก็ได้คอนเทนต์มาแบบอะ
เออ
งงหนึ่ง
ได้คอนเทนต์มาแบบงงๆ
งงหนึ่งอ่าใช่ ยังไม่ได้เปิดคลิปสวัสดีค่ะทุกคน
เออ เดี๋ยวเออ
และนี่คือช่อง
และนี่คือ อันอัน around ต้องมีเสียงนึง
เย้ หนึ่ ง
วันนี้
เปิดเองหนึ่ง
เราไปดูหอข้างนอกมา
อ่าใช
แล้วก็
่
เราว่าเราจะไปกินข้าววันนี้ทุกคนจะได้ดูว่าแบบว่าเมนูอาหารของแต่ละร้านหรือเปล่า
หรือเปล่าก่อนหรือเปล่าก่อน
เออ
งงไปหมด โอเคได้สัญญาแล้วว่าวันเนี้ยจะได้ได้ดูกินแหละอะ <laughs> อย่างน้อยได้ดูเมนูอาหาร
เออ เออ เดี๋ยววันนี้ <laughs> จะต้องได้ดูแต่แต่ว่าวันนี้เราจะไปแบบออกไกลนิดนึง แต่ว่ายังอยู่ใกล้อยู่แถวแถวตรงเฉิงลี่หก
อ่า อ่าใช่ต้องเฉิงลี่ของเราเนี่ยแหละ
เออ เฉิงลี่หกพอเดินแบบว่าเดินไปทางฝั่งสนามกีฬามันจะมีร้านอาหารเยอะมาก วันนี้เราจะไป
อ่าใช่ใช่
ลองชิมร้านแถวนั้นด
โอูเค แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเยอะมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าเพิ่งไปครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่
อ่า ก่อนหน้านี้สองคลิปก็คือพูดว่าเดี๋ยวจะพาไปกินแหละ
ใช
สรุปไป่ถึงก็คือกินแหละ แต่ไม่ได้
อ่ะแล้วก็มีร้านหนึ่งที่เราบอกว่าเราจะไปชิมให้ทุกคนดู แต่ว่า
อ๋อใช่
เราอ่ะไม่ได้กินเพราะว่าคนเยอะมาก
ใช่ทุกคนก็รอไปก่อนเหมือนที่เรารอนะ
เออต้องจอง แต่ว่าเดี๋ยวถ้าแบบไปกินมาแล้วจะแอบกระซิบมาบอกว่าเด็ดไม่เด็ดนะ
เออ อ่าอ่า เดี๋ยวมาบอก เดี๋ยวมาบอก เพราะมันเป็นร้านอาหารไทย แต่คือร้านอาหารไทยที่เนี่ยมันจะแอบเปรี้ยวปะ
เออ
แบบกระพงกะเพราก็คือเปรี้ยวสุดใจงง
แต่แอบสอบถามรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่เขาบอกว่าอร่อย
อ่ารุ่นพี่บอกว่าอร่อย โอเคได้ งั้นเดี๋ยววันนี้เราลองเดินไปดูกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไปเจอกันค่ะ บาย ระหว่างทางเราก็ได้เห็นกับทาดาตรงนี้นะคะคือจริงๆตรงเนี้ยมันคือยิมที่อยู่ตรงข้ามหอเรา นั่นหมายความว่าพอเราออกมาที่หอใช่ปะมันจะมีถนนน่ะ อยู่เส้นหนึ่งที่กั้นอยู่ แล้วก็ตรงข้ามหออ่ะก็จะเป็นยิม
อ่าแล้วก็ขอขยายความนิดนึงว่ามันจะมีอืม
แล้วก็ มาทางนี้มาทางนี้ ชึบอ่ะ
โอเคขอขยายความอีกรอบมันจะมีสระว่ายน้ำที่อยู่ข้างในกับข้างนอกข้างในอ่ะคือเอาไว้แบบสมมติว่าถ้าเราอยากจะเล่นอย่างเงี้ยเราก็เดินเข้าไปบอกเขาได้แต่ข้างนอกเนี่ย
อ่า อ่า อ่าแต่ถ้าข้างนอกล่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้สำหรับนักกีฬาหรือเปล่า
อ่า ใช่ อ่ะ ตรงเนี้ยมันก็คือตรงที่ติดกับ ตรงนี้ตรึบตรึบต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 รงนี้ชึบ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 ก็คือตรงที่ติดกับเอ่อที่ว่ายน้ำเนาะ
ใช่
ตอนเนี้ยเขาน่าจะมีการแข่งอยู่ ก็เลยมีแบบว่า
แข่งว่ายน้ำประจำจังหวัดหรือเปล่า
ไม่ทราบได้ ก็เลยจะมีแบบว่าพ่อแม่ผู้ปกครองอะ พาเด็กๆอ่ะเขามามาว่ายน้ำที่นี่หมายถึงว่าคิดว่าเท่าที่ดูนะแบบว่าเหมือนมาจากหลายๆโรงเรียนด้วยอะไรพวกนั้นใช่แต่ที่พีคคือเขาเอาเต็นท์มากางแก
ใช่เขาเอาเต็นท์เขาเอาฟูกแบบเป่าลมกันมานอนเลยเออ
จริงจังอ่ะพูดเลยจริงจังอ่ะจริงจังเหมือนไดโร่เลย
แต่ว่าที่นี่เขาดีคือสมมติถ้าเขาเลิกปุ๊บอะเขาก็จะ
อ่าใช่ใช่อุ้ยเรียบเรียบร้อยมากจริงๆเรียบร้อยมาก
เก็บให้เรียบร้อยเลย
เรา
ถ้าวันนี้มีโอกาส
อืม
วันระวัง
เดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นกันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ไหนเรามา <laughs> เรามาเรามาเผาไถนานสักนิดนึง
แล้ววันนี้ก็คืออยากจะแบบ บอกว่าของที่ต้องมีของไทยหนานช่วงหน้าร้อนื
ค อ
ก็คือนี่ค่ะเสื้อกัน ยู วี
เสื้อกัน ยู วี ค่ะ ใช่ แดดร้อนไม่ไหวอะไรก็ไม่รู้
แดดร้อนจนผิวไหม้แล้วก็ที่เนี่ยแบบว่าครีมกันแดดมันไม่ค่อยมีแบบ
ใช่ เป็นสองสีเลย
ที่เป็น เอส พี เอฟ พี เอ บวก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 สี่ตัว
บวกเออบวกบวกไม่ค่อยบวกใช่
ส่วนใหญ่มันจะมีแค่บวกสามตัวเออ่
ใช ไม่ค่อยบวก
เพราะฉะนั้นใครที่จะมาไถหนานให้ซื้อครีมกันแดดมาเยอะๆก่อนเออ
ซื้อครีมกันแดดสิ่งที่ต้องซื้อเนาะนักเรียนเนาะ
เออสิ่งที่ต้องซื้อ
นักเรียนในเทอมหน้านะคะสิ่งที่ต้องซื้อคือหนึ่งครีมกันแดดสองเสื้อกัน
กันแดด
ยู วี
อ่าใช่
ถ้าช่วงไหนที่แบบว่ายอนค กำลัง <laughs> ยอนคยอนคกำลังลด
<laughs>
กวาดมาให้หมด <laughs> กวาดมาอย่าให้เหลือ
ใช่ ใช
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารอ่ะมีอะไรมีอะไร
่ มาอ๋อจะบอกว่าที่เนี่ยราคา Uniqlo เท่ากับที่ไทยแต่ว่า
มันต้องคิดเป็น
เปลี่ยนเปลี่ยน rate ใช
ใช่มันต้องคิดเป็นหน่วยนี้เอออ๋อจะให้เล่าเรื่องนั้นให้ฟัง
่
เมื่อกี้ที่พูดว่าที่เนี่ยพอเขาแบบว่าเหมือนพอจัดกิจกรรมใช่ปะแล้วพอจัดกิจกรรมเสร็จอะทุกอย่างก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
เล่าเรื่องวันแรกที่เราเจอที่เขาฉีดฉีดแมลง
อ๋อวัน
<laughs>
วันแรกที่เขาฉีดแมลงคือเราไม่รู้ว่าเขาว่าฉีดแมลงแล้วก็แบบเอ๊ะเขาทำอะไรแล้วก็แบบเดินผ่านแต่มันมีควันนะแล้วเขาก็ใส่หน้ากากแก๊สอะไรอย่างเงี้ยแล้วสรุปว่าฉีดแมลงจ้ามันมีแบบแมลงอะ
เออ อืม เออ เออ เออ
แมลงสาบ
แมลงสาบก็
ปีเตอร์อะ
ใช่
ขึ้นมานอนตายอยู่บนพื้น
เต็มแบบ เยอะกว่าที่คนคิดว่าจะมีค่ะทุกคน
เออ เรียกว่าแบบขนมาทั้งจักรวรรดิ
เยอะมากเยอะมากเออใช่แบบ คือเวลาเดินนี่คือต้องเขย่งอ่ะเอาพูดอย่างนี้
เออ แล้วบางตัวเรามันก็ไม่แน่ใจว่ามันตายหรือเปล่า
อ่ะ <laughs>
แต่ว่าแบบ
อ่ะ
หลังจากวันนั้นไปสักประมาณหนึ่งถึงสองวันคน
เออ
คนที่แบบว่าเจ้าของร้านเขาก็จะออกมากวาดกันเอ่อ
ใช ใช่แล้วมันก็จะแบบว่ากลับไปสะอาดเหมือนเดิมในในเอาจริง่ๆอ่ะแค่แบบ
ใช
เราออกมาตอนเช้าอ่ะประมาณบ่ายสองอ่ะทุกอย่างก็เกือบจะเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ใช่
เออใช่
แต่ที่นี่เขาทำแบบทำ activity เยอะ
ใช่
activity ข้างนอก
ใช่ เดี๋ยวก็มีเขาเรียกว่าไงนะ
เออ
ซ่อมถนน เดี๋ยวก็มีพ่นยาเดี๋ยวก็มีพ่นยุงเดี๋ยวก็มีอะไรซึ่งเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีอืมโอเค
แล้วก็ใครที่แบบห่วงความ สะอาดแบบว่าในด้านของโควิดอย่างเงี้ยที่หอเฉิงลี่หกเขาจะฉีด
อ่า
ฉีดเขาเรียกว่าอะไรฉีดฆ่าเชื้อทุก่ๆเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง
ใช เดือนปะเออใช่ ทุกๆเดือนเดือนละครั้งซึ่ง
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องอ่านป้ายประกาศนะคะ
ดีมาก <laughs> เอ๊ะกำลังพูดถึงใครหรือเปล่านะคะเนี่ย <laughs> ดิฉันเองค่ะ ผู้ไม่อ่าน ไม่อ่านแล้วอะไรอีกตื่นสาย
เออ ใช
ก็คือ่ นอนขังอยู่ในห้องเพราะว่าเขาพ่นยา
ใช่เขาไม่ให้ออกแบบหนึ่งชั่วโมงเลยแล้วเขาก็ให้เก็บของด้วย
ใช่เขาไม่ให้ออกจริงๆใช่ใช่ใช่ดิฉันว่าผู้ไม่ได้อ่านแล้วผู้ตื่นสายก็คือนั่นแหละจ้ะโชคดีมากนะที่ไม่มีเรียน
เพราะฉะนั้นเลยค่ะ อ่านป้ายด้วยค่ะ
เออ ขอโทษค่ะคุณบรรดาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่สี่แยกข้างหลัง
อ่ะ อยู่สี่แยก
ตรงข้างๆนี้มันจะมียิมด้วยนะ
เดี๋ยว เออใช่
เออเผื่อใครอยากจะ
เผื่อใครอยากมาเรียนแถวไหนอ่ะให้ดูชึบ <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ บ๊ายบาย